ขึ้นหรือเปล่า น่าจะมาแล้วนะ มาแล้ว มาแล้ว น่าจะขึ้นมาแล้ว ถ้าน้ำขึ้น ท่อก็จะหนักๆหน่อย แสดงว่าน้ำมาแล้วนี่ น้ำท่อหนักเลย หนักแล้วครับ มา น้ำน่าจะขึ้นมาตรงนี้แล้ว หนักเลยครับ มาแล้วครับ มาแล้ว ออกแล้ว ออกแล้ว ขึ้นแล้วครับ เดี๋ยวต่อท่อกันครับ ตอนนี้ต่อผ้าไอ้ท่อส่งน้ำกันนะครับ พอดีนาอยู่ไกลหน่อยครับ เดี๋ยวต่อกันนะครับ ตอนนี้ฝนไม่ตกนะครับ นานี่แตกหมดเลยครับ พื้นดินนี่แตกหมดแล้ว ครับ เราวันนี้สูบน้ำก็ระดับความสูงก็ไม่เยอะนะครับ ประมาณ 2 เมตรครับ 2 เมตร 3 เมตร ประมาณ 3 เมตรนะครับ ก็ใกล้ๆนี้ก็จะมีฝายกั้นน้ำอยู่ตรงนี้ครับ ก็สูบใช้ท่อผ้านะครับ ต่อไป ออกไปประมาณ 10 เมตร จะไปถึงนานะครับ ตอนนี้นาขาดน้ำมากเลยนะครับ เป็นนานี่ พื้นดินนี่แตกหมดแล้วครับ ก็สูบมาประมาณ 20 นาทีนะ ตอนนี้ ออกไปประมาณ สัก 10 เมตรได้ ปีนี้ฝนขาดช่วงครับ แห้งมากเลย เพราะวันก่อน ก็ไปจ้างโดรนมาพ่นนะครับ ก็ ไม่มีน้ำนะครับ ตอนนี้ก็คือหญ้า ที่โดน เขา โดนพ่นนะครับ ก็ งอนะครับ ประมาณนี้ครับ ก็ตามสภาพนี้นะครับ ก็จะลอง ทดลอง สูบน้ำ ข้าวดูนะครับ ว่าจะตายไหมนะครับ ตอนนี้ข้าวก็ เหลืองนะครับ หญ้าที่อยู่ใกล้ ขอบๆก็มีงอนะครับ เป็นหญ้าประเภทหญ้าอ่อนนะครับ แต่สำหรับหญ้าใบแคบนี่ก็ไม่รู้ผลกันครับ ว่าจะตายไหมนะ เนี่ยครับ ชีวิตชาวนา ก็ต้อง สู้กันไปนะครับ ลงทุนไปเยอะเหมือนกันนะครับ แต่ข้าวก็ถูกมากเลย ครับ ตอนนี้ก็แห้งนะครับ ข้าวส่วนหนึ่งก็ นี่ครับ ไม่ออกนะครับ ข้าวก็เริ่มเหลืองนะครับ กลัวข้าวจะตายนะครับ กลัวข้าวจะตายไปพร้อมหญ้านะครับ อยู่ไม่ได้นะครับ ต้อง สูบน้ำนะครับ สูบน้ำก็ลงทุนช่วงนี้น้ำมันแพงนะครับ ใช้เครื่อง เบนซินนะครับ ซื้อน้ำมัน 500นี่ก็ได้ไม่กี่ลิตรนะครับ ไม่รู้ว่าสูบ จะได้กี่ชั่วโมงนะครับ ครับตอนนี้ก็น้ำ สูบน้ำขึ้นแล้วนะครับ เมื่อวานนะครับ ทั้งวันเลยนะครับ ทำยังไงก็ไม่ขึ้นนะครับ วันนี้ก็ได้ ไปซื้ออะไหล่นะครับ มาเปลี่ยนนะครับ ก็ สตาร์ทก็ขึ้นเลยนะครับ ก็วันนี้เปลี่ยนตัวนี้ไปนะครับ เมื่อวานซื้อตัวนี้มา ปากท่อนะเป็นอลูมิเนียมนะครับ ก็น่าจะมีรั่วตรงนี้นะครับ น่าจะมีรั่วแถวนี้นะครับ จากไอ้วงพลาสติกตรงนี้ครับ มันไม่แน่นไม่สนิทยังไงนะครับก็ไม่รู้นะครับ ก็พยายามเช็คแล้วนะครับ ก็เลยไม่รู้จะเปลี่ยนอะไรก็เลยเปลี่ยนมาเป็นซื้อทองเหลืองมาเปลี่ยนเลยนะครับ ทดลองดูนะครับ แล้วอีกอย่างที่เปลี่ยนก็คือ เป็นวาล์วตรงนี้นะครับ วาล์วพลาสติก ตรงนี้นะครับ ซื้อมาทั้งชุดเลยครับ มันจะเป็นพลาสติกวงกลมอยู่ข้างในนะครับ เป็นวาล์วปิดเปิดตรงนี้นะครับ ก็เปลี่ยน2อย่างนะครับ ก็ตรงนี้ก็ผมก็ได้ทำการตัดออกนะครับ ตัดออกประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัดแล้วก็สวมเข้าไปใหม่นะครับ แล้วก็ใช้ตัวเข็มขัดรัดเนี่ยครับ2ตัว โดยการสลับเนี่ยครับน็อตที่ขันนะครับ เอาสลับข้างล่างตัวหนึ่งข้างบนตัวหนึ่งนะครับ ก็สลับให้มันตรงนี้ครับ สลับการขันนะครับ เพราะว่าถ้าเอาไว้ด้านเดียวกันนะครับ เวลารั่วก็จะรั่วตรงนี้นะครับ ก็อีกด้านก็ให้กลับไว้ข้างล่างแบบนี้นะครับ ให้สลับกันนะครับ ก็ตอนนี้ก็น้ำขึ้นแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ส่งไปประมาณ10 เมตรครับใช้สายผ้านะครับไอความลึกก็ประมาณ3 เมตรนะครับ อันนี้เป็นน้ำคลองน้ำห้วยนะครับ ลึกไปประมาณสัก3 เมตรนะครับ ก็ไม่ค่อยไกลนะครับ สายท่อดูดก็ประมาณ10 เมตรครับ ตัวนี้มันใกล้ๆฝายนะครับ ฝายน้ำล้นอยู่ตรงนี้ ก็วิธีการแก้ปัญหาน้ำไม่ขึ้นก็เนี่ยแหละครับ ง่ายๆนะครับ ก็คือความจริงถ้าพูดถึงง่ายก็ง่ายนะครับ ถ้ารู้วิธีนะครับ ก็เมื่อวานก็ปั้มไป <laughs> ทั้งวันนะครับไม่ขึ้นนะครับ ก็ทดลองด้วยตัวเองก็ได้เคล็ดลับมานะครับ ก็คือเวลาเราทดสอบว่าปั๊มเราจะมีแรงดูดดีไหมนะครับ ก็ให้กรอกน้ำตรงนี้นะครับ กรอกน้ำไปก่อนนะครับ แล้วก็สตาร์ทเครื่องนะครับ แล้วใช้มืออุดตรงนี้นะครับ ใช้มืออุดเลยนะครับ ให้ถอดท่อออกก่อนนะครับ แล้วใช้มืออุดตรงปากท่อดูดเนี่ยนะครับ ถ้าท่อดูดเนี่ยดูดแรงๆอย่างนี้ครับ ดูดแบบ แรงๆดูดมือเราติดไว้อย่างเงี้ยครับ ก็แสดงว่า ปั๊มของเรานะครับ ไม่มีการรั่วที่ไหนนะครับ ทั้งว่าทั้งซีลทั้ง แถวนี้นะครับ ถ้ามีการรั่วนะครับ แรงดูดมันจะไม่มีนะครับ มันจะรั่ว ก็เทสง่ายๆแบบนี้เลยครับ กรอกน้ำตรงนี้ครับ กรอกน้ำเข้าไปประมาณสัก ประมาณถังหนึ่งแบบนี้นะครับ ถังแบบนั้นนะครับ ประมาณถังหนึ่งครับ ก็ให้มันเต็มแค่นี้ครับ ก็สตาร์ทเลยครับ พอสตาร์ทก็ใช้มืออุดตรงนี้ครับ อุดตรงปากท่อดูดเนี่ยครับ ถ้าท่อมันดูดแรงครับ แสดงว่า ปั๊มไม่มีปัญหานะครับ ก็ใช้งานได้ก็ต่อท่อเลยได้เลยนะครับ ก็ส่วนมากครับ จะรั่วตรงนี้ครับ ตรงปากท่อตรงนี้นะครับ ก็ ปั๊มตัวนี้ปกติใช้งานตลอดหลายปีมาแล้วครับ แต่เมื่อวาน ไอ้ ปากท่อมันแตกนะครับ ปากท่อเป็นทองเหลืองนะครับ ตรงนี้ มันหลวมแล้วก็แตกครับ ปากท่อทองเหลืองตรงนี้ครับ มันหลวมแล้วมันแตกไปนะครับ ก็ไปซื้อ แบบปากท่ออลูมิเนียมมันก็เลยหลงทางเลยครับ ปั้มอยู่ทั้งวันเลยครับ ไม่ขึ้นนะครับ วันนี้ก็ ไปซื้อปากท่อทองเหลืองอย่างดีมาใส่เหมือนเดิมนะครับ ก็ ไม่มีปัญหา สตาร์ทขึ้นเลยนะครับ สตาร์ททีเดียวขึ้นเลยครับ ง่ายๆเลยนะครับ เมื่อวานเร่งยังไงก็ไม่ขึ้นนะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมครับ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ มีคลิปมีประสบการณ์อะไรจะมาแชร์ให้ เพื่อนสมาชิกด้วยนะครับ ให้ดูกันไว้เพื่อเป็น อาจจะมีประโยชน์กับท่านนะครับ เวลาท่านเจอหน้างานว่า เป็นแบบนี้แก้ไขยังไงนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ